เอาละครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังรับชมเกม Schedule I นะครับ Schedule I นะครับผมอ่านผิดเปล่าต้องขออภัยด้วยนะครับผม เกมนี้นะครับมันเป็นเกมเพิ่งออกมาใหม่เนาะผมเห็นแล้วมันน่าสนใจดีครับ ผมเลยโหลด โหลดตัว demo มาเล่นดูนะครับผมมันตอนนี้เขาเปิดให้โหลดทดลองเล่นฟรีนะครับผมเป็นเกมเพิ่งออกใหม่เนาะเป็นแนวน่าจะรู้กัน <laughs> สายเขียวน่าจะชอบ มาเกม แนวเนาะสายเขียว <laughs> น่าจะชอบ โอ้ยถ้าเกิดผมเอาลงเนี่ยผมจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ยเนาะผมขอข้ามนี่นะเกริ่นเรื่องไปก่อนนะครับ ไม่ทันเล่นเลยหัวเราะเสร็จแล้วเราโอ้ณ ที่หนึ่งกับเด็กชาย ตาบุ๊กมิ <laughs> อ๋อมีเรื่องเพศเนาะ อันนี้อะไรอ่ะโอ้ยนี่เลยครับเราต้องแบบ ผอมๆแห้งๆเนาะ ทรงแบบ มีแบบเดดล็อกไหม <laughs> เอาแบบทรงมาตรฐานดีกว่านะแล้วก็สีดำมีหนวดแล้วก็มีปาก เอาแบบแนวแบบยิ้มยิ้มนิดนึงเนาะ มีหนวดไหม ไม่มีครับแบบติมติม อายเนาะสีเลย <laughs> โอ้น่าจะเติมมาเต็มนะครับ <laughs> โอ้สีธรรมดา เฮ้ยโอ้มีเขียว <laughs> เหลืองโอ้โหแดง <laughs> สีธรรมดาโอ้ยนี่รูม่านตา เอาประมาณนี้พอเนาะโอ้โหใช่เลย <laughs> นี่โอ้โหเอ้ยโอ้ยทรงเสีย หมวก มีหมวกอะไรไหมนี่เอ้ยเราแบบยังแบบ ไม่มีฐานะยังไม่มีฐานะ ไปแบบ ตัวเปล่าๆเนาะ เราไม่มีตังค์ติดตัวเลยนะนี่ทำอะไรเนี่ย มันให้บอกให้เรากดแท็บนะครับเพื่อ อ่านเนาะเขาจะมีส่ง quest อะไรมาให้นะฮะ อ๋อโทรศัพท์ นี่ ขอข้ามเลยครับผมอยากจะรู้ว่ามันเกมมันทำอะไรได้มั่งเนาะ สวัสดีครับ อ๋อ อุปกรณ์ ต่างๆเนาะพวกร้านอุปกรณ์การเกษตร <laughs> นี่อะไรอ่ะเชฟชาร์โอ้ที่ขายสเก็ตบอร์ด ยังไงต่อ ภาษาอังกฤษผมจะไม่ค่อยแข็งนิดนึงนะครับผมอาจจะพูดผิดพูดถูกไปบ้างเนาะ แปลผิดแปลถูกไปบ้างอะไรอย่างนี้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ มีรถเข็นด้วยอ่ะนี่คืออะไรอ่ะกองไวรัส เฮ้ย อะไรไงนั่งได้ไหม มีร้านปั๊มด้วยเนาะ พวกนี้ก็ซื้ออะไรกินอย่างนี้ใช่ไหม มีไฟฉายมีน้ำมัน สนใจอะไรไหมคะ ผมมีตรงมีเตียงนะครับพวกของใช้จิปาถะเนาะ ตัวตู้สู้ตัว <laughs> เฮ้ย อย่าบอกว่าอ๋อผมเข้าใจแล้ว เป็นแบบว่าเขตโอ้โหตาแดงเลยนะเจ๊ ฮัลโหล อ๋อเราทำอะไรไม่ได้ครับ เราต้องซื้อตัวเกมเนาะฟูลเกม อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ sorry เพื่อนรู้ได้ไหมอ่ะ นี่เลย <laughs> เอา เอ้ยไม่เถื่อน <laughs> มีเอามาไหมไม่มีเนาะขโมยรถได้ไหมอ่ะ เฮ้ยอะไรครับเนี่ย เก็บของ บ้อง <laughs> ก๊อกก๊อกก๊อกฮัลโหลครับ นี่ขอคืนหนึ่งนะครับ ขอเช่าห้องคืนหนึ่งเนาะ ยังไงต่ออุ้ยอะไรอะทำไงต่อครับนอนเหรอ ชัวร์ป้าบ ยังไงต่ออ๋อแต่ละวัน นี่มัน ATM นี่ ฮัลโหล โอเคแล้วตอนนี้ให้เราไปที่ไหนต่อ ให้เราไปซื้ออุปกรณ์แน่เลยร้านอุปกรณ์นะครับ ถูกทางไหมโอเคซ้ายด้านหน้าเนาะเฮ้ยมีตำรวจมาเว้ย หลอนหลอน <laughs> ให้เราซื้อของนะครับ บาย ซื้อของตามลิสต์ที่บอกเนาะทั้งหมด125 บาท ก็เรียบร้อยไงแล้วยังไงต่อ อ้าว อ่ะแล้วไง รับบัตรเครดิตด้วย โอเคครับเขารับบัตรเครดิตนะ คือเราต้องเงินเข้าตู้สินะ ไม่รับเงินสดด้วยนะครับเพื่อน ฝากตังค์ไปเลย300แม็กไปเลย โอเค ออกไงอ่ะออก เขาไม่รับเงินสดนะครับโอ้โหแสดงว่ามีธุรกิจลับนะลุง ยังไง ซื้อ เรียบร้อยครับ อ่ะไป เดี๋ยวฉันยังไม่วาง เขาบอกให้แบ็กไปที่รูมเนาะ ก็คือกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ อ่ะแล้วยังไงครับ เขาบอกให้เราวาง ที่ปลูกเหรอโอ้โหนี่คือแกะ จุดนี่คือ <laughs> เฮ้ยนี่มันคือจุดเริ่มต้นในการทำธุรกิจ โอ้เจ้า นี่เลย อ่ะ แล้วก็ให้เราปลูกเหรอ โอ้มีกระฉีกโอ้โห เอาไงต่อ อ๋อนี่ต้องอย่างนี้ นี่มันดินนี่หว่าไม่ใช่ปุ๋ยแหละ แล้วก็ น้ำเนาะนี่แล้วก็โอ้โห ต้องกดค้างครับ แล้วเราก็ ไงโอ้โหนี่โอ้ต้องลดตรงนี้โอ้โห เฮ้ยเข้าท่าแฮะ เติมน้ำรอเลยครับ โอเคมีเก็บอะไรได้บ้างอะแล้วยังไงครับรอเนาะ ให้เราคุยกับคุณลุงเนลสันนะครับ นี่คุณลุงเนลสันโทร ตู้โทรศัพท์สาธารณะ เอาดูไอ้ลูกชายขอข้ามไปก่อนเลยครับ ยังไง ให้เราไปออเดอร์ เรารับออเดอร์เหรอ ยังไงครับ มันเรายังไม่มีเมล็ดเลยนี่ ใช่ไหม นี่ครับ สั่ง ของเนาะ30 วินาทีมาถึง เราสั่งของแล้วครับอันนี้ผมขอเรียกว่าเมล็ดสมุนไพรแล้วกันนะครับ <laughs> สั่ง คุณลุงสันให้เราสั่งของนะครับอุ้ยปิดหน้าต่างอ๋อ ตายแล้วมันมีรับลมคมไหนในไอ้หนุ่มคนนี้ อ่ะ โอเค มาแล้วครับ ไหน อ๋อนี่เหรออันนี้เราโอ้โห ของมาแล้วนะครับ ปาแปลของ เดี๋ยวของอยู่ตรงไหน โอ้โหสั่งตรงมาจาก ไหนอ่ะ ข้างหลังเหรอ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไหนวะอ๋อนี่ โอ้โห เริ่มต้นครับอะไรอ่ะ มันคือสมุนไพรนะครับเพื่อนๆ เราต้องเก็บ อ้าวใช้ อ้าวใส่แล้วเหรอ อ้าวยังไม่ใส่นี่ นี่เปิดก่อนมาโถ อะตึ๊ะตึ๊ะตึ๊ะ แล้วเราก็กบอ้าวถูกแหละ <laughs> ยังไงต่อครับทิ้งก่อนทิ้งถังขยะนะครับ นี่ ในเควกเขาบอกให้เราทำอะไรต่อครับ ให้เราซื้อของอีกใช่ไหม ซื้อเครื่องตัดแต่งต้นไม้หรือ ซื้อเครื่องตัดแต่ง ต้นไม้หนึ่งเครื่องซื้อสถานีบรรจุภัณฑ์ เฮ้ยไม่ใช่ดิซื้อของบรรจุภัณฑ์หรือก็น่าจะถุงครับซื้อถุงละ10ซื้อถุงอีก10 ใบแล้วก็ซื้อที่บรรจุเนาะ ซื้อถุงขยะจากร้านฮาร์ดแวร์ เก็บเกี่ยวพืชวัชพืช ในเมื่อโตแล้วเนาะ นี่อะไร 13% ครับ มันบอกให้เราไปซื้อของอีกอะตังเรามีเท่าไหร่นะ175 บาทนะครับเพื่อนๆนะครับคิดการใหญ่ใจต้องนิ่งนะครับ เฮ้ยผมว่าเกมมันโอเคดีนะ ไหน ให้เราซื้อกรรไกรเนาะ นี่ แล้วก็ซื้อ นี่เหรอที่บรรจุ แล้วก็ซื้อถุงอีก10นะครับพอไหมเอาพอด้วยเหรอเหลือ55 บาทเนาะ ไปแล้วก็มันบอกให้เรากลับไปที่ห้องครับเตรียมการบรรจุ <laughs> เฮ้ยต้นเดียวมันได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอจริงเหรือวะ แล้วครับคิดจานใหญ่ใจต้องนิ่ง ไป ล็อกมีล็อกห้องไหมเนี่ย อ๋อไม่มีเนาะ นี่คืออะไร โอ้ save เกมโอ้มีปิดสวิตช์ โอ้โห save เกมนะอันนี้อะไรอ่ะ โอ้มีเกมให้เล่นนะครับ นี่ เฮ้ยมันมีอะไรให้ทำเยอะนะ เอ้าโดน อ้าวโอเคออกครับและนี่อะไรอ่ะอ๋อ อันนี้เหมือนเกมงูเลยอะโอ้โหไม่เก่าเกิน โอเคตอนนี้ 39% นะครับผมรดน้ำรอเลย นะรดน้ำรดน้ำ โอ้โหสุดยอด ที่บรรจุ เดี๋ยว นี่เอาไว้งี้นะครับแล้วก็ เอาไว้ตัดกิ่งเมื่อพร้อม นอนพักไปคืนหนึ่งครับ วันที่2นี่เราได้ EP มา50แต้มนะครับ นี่ต้นไม้เราโตแล้วเพื่อนๆนี่เราต้องรดน้ำเพิ่มเลยไหม อ๋อรดน้ำก่อนเนาะ โอเค มา เริ่ม ทำการตัดแต่งนะครับ <laughs> แม่งใช่ด้วย มันคือสมุนไพรนะเพื่อนๆมันคือสมุนไพร ให้เราทำการแพ็คของนะ โอ้โห อันนี้คือเมล็ดนะครับมันคือเมล็ดสมุนไพร ขั้นตอนการแพ็ค ไปไปไป มันคือกล่องอะไรอะเก็บความชื้นเหรอ เรียบร้อยครับ ไปเอาไปทิ้ง ไป โอ้โหเฮ้ยได้ตังค์ด้วยอ่ะ13 บาท เจ๋งอ่ะ นี่ใช่ไหม OG อ๋อมันคือชื่อใช่ไหม นี่ อ๋อนี่ไง อ๋อ <coughs> ผมเข้าใจแล้ว ดิว คืออะไรอ๋อนัดเวลาการส่งของ <laughs> ตอนนี้บ่าย 2เนาะ โอเคเอาช่วงเวลาบ่าย โอ้เป็นการดิวส่งของเพื่อนๆ นี่ไง เฮ้ยเจ๋งว่ะ ผมว่ามันจะต้องมีพวกแบบ <coughs> ว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ เด็กส่ง เพราะมันจะต้องมีพวกแบบล่อซื้ออะ <laughs> เพราะว่ามีรถตำรวจอะไรไงผมมันต้องมีแน่ๆเลย3 ชั่วโมงครับ มีเวลาถึง ในออเดอร์เรานัดเขา ตอนเที่ยงถึง6 โมงเย็นเนาะมาไอคนนี้นี่เองลุง โอเคฉันเอาของมาส่งแล้วนะครับดิวไปกี่ชิ้นอะ อ้าวอ๋อเราต้องดึงออกเองครับ3ครับออเดอร์ เรียบร้อยครับเฮ้ยเอาเลยเหรอ โอ้มีค่าความสัมพันธ์ด้วยโอ้โหตาแดงเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยตำรวจ มีคน อ๋อมีคน สั่งซื้อนะครับโอเคผมเนี่ยรับครับตอนนี้ประมาณเวลากี่โมงเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้เวลากี่โมง เฮ้ยยังทันอยู่4 โมงเกือบจะ5 โมงแล้ว ทันครับเรานัดไปช่วงบ่ายเนาะ อ้าวไม่ได้แล้วเกินเวลา ดีลนะครับถ้างั้นเอาเป็นหลัง6 โมงเย็นแล้วกัน ห้องที่2นะ นี่คนนี้ นี่โอเค เขา นี่ เอา3ออเดอร์ครับโอเค เอ้ยเอาเลยเหรอเพื่อน โอ้โหตาแดงกล่ำเลย ไปครับ ปิดดีลไปได้2ดีลแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับ ออเดอร์กัน ดีลครับ ไป เรากำหนดเลยราคาได้ไหมอะ เอ้ยตำรวจเอ้ย อ๋อมันมีเคอร์ฟิว ใช่ไหม เอ้ยเอ้ย คุณนายหมิงมา โอเค ยังไงไปที่ไหน อ๋อนี่เหรอ แล้วทางเข้าอยู่ทางไหนอะโอ้ทางเข้าอยู่ชั้น2 <laughs> นี่เหรอโอ้ โห ขยายอาณาจักร <laughs> มาแล้วครับสู่ธุรกิจของเรา กันดีกว่า อันนี้จะเป็นที่ปลูกของเรานะครับน่าจะได้อีกตู้หนึ่งเนาะ ทีนี้เราก็ทำการ หว่านเมล็ดเนาะ เตรียมตัวปลูก คือมันใส่ได้เยอะใช่ไหม อ๋อ <laughs> เดี๋ยวผมขอซื้อสเก็ตบอร์ดเลย มีราคาถูกสุดเท่าไหร่มีโอเคมา ดิว ไปไหน นี่ไง แล้วใช้ไง นี่ โอ้โหสเก็ตบอร์ด โอเคเฮ้ยว่าไง สนใจของไหม อะไรอ่ะ นิว เป็นไง นี่ลูกค้า ถ้าในความคิดของผมก็คือนี่ใช่ไหม ไอ้พวกเนี้ยมันจะไปหาเบนจี้เว้ย มันไม่ต้องมาดิวกันเลยโดยตรง เหมือนแบบไอ้ พวกลูกขายจะต้องไปดิวกับเบนจี้นะ เราก็มีหน้าที่ผลิตนะครับแล้วก็แพ็คของ แล้วก็เหมือนแบบพรุ่งนี้อาจจะไปเก็บตังค์ที่เบนจี้อะไรเงี้ยให้เบนจี้เป็นคน เป็นแบบ คนเดินของให้เรานะครับเอ้ยเป็นตัวแทนจำหน่ายสมุนไพรสิแหม ติดเหลืองแน่ๆ ไปครับไปหาเบนจี้ครับ ไปเอาเงินครับเบนจี้เราไปของได้เท่าไหร่เนี่ยขอดูหน่อยดิเพื่อน210 บาทหมดยังของอะโอเคของยังไม่หมดครับแต่เอาตังค์มาก่อนเอามาหมุนก่อนตอนเนี้ย กำลังแย่กำลังแย่ เดี๋ยวคุยกับ Uber ก่อนครับว่า เราจะต้องชำระหนี้ Uber เท่าไหร่ ชำระหนี้ Uber ก่อนครับคนนี้ใครอะเรายังไม่มีของมาส่งให้นายนะ290 บาท โอเคเหลือ96 บาท มีออเดอร์นายด้วยเหรอยังไม่มีเนาะ แต่เราไม่ได้เอาของมา เดี๋ยวผมเอาเกรดสมุนไพรเกรดธรรมดาครับไปให้เบนจี้นะครับ ไป โยนออกหน้าต่างเนี่ยวะ อุ้ย อะไร มาโหมาซื้อเดี๋ยวเจ๊ใจเย็น ตามมาได้ไหม โหมาเฮ้ยมาของเฮ้ยมันมาของที่บ้านเลยเหรอ อ้าว โอ้โหมาของที่บ้านเลยอ่ะเพื่อน โอ้ยใจเย็นโอ้โห ต่อหน้าเลยเหรอ โอ้โหตาแดงแป๊ดเลยไปแล้วใช่ไหม อุ้ย อุ้ยชิบหายแล้ว อ๋อ อ่ะ อุ้ย เอ้า เฮ้ยกดไม่กดยังไงอ่ะ โดนครับ เบนจี้พี่มันเรียกเก็บตังค์แล้วน้อง อ้าวเบนจี้ไม่อยู่ อ๋อเบนจี้ไปเดินโอเค ร้านสะดวกซื้อพอดี ไปครับ เฮ้ยอ๋อเบนจี้มันเดินของให้เราอยู่ เฮ้ยเบนจี้ เอาตังมา โอเคครับจบเป็นที่เรียบร้อยครับผมตัวฟรีนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสนุกไหมครับผมเส้นทาง <laughs> การเป็นนักธุรกิจ ทางด้านสมุนไพรนะครับผม ถ้าชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับผม ผมว่าเกมนี้โอเคนะ340 บาทตอนนี้ลดราคาครับราคาเต็ม400 บาทณวันที่26 มีนาคมนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปซื้อได้ใน Steam นะครับ340 บาทนะครับณวันที่26นะครับผม นะครับสวัสดีครับ อ๋อขอเพิ่มอีกนิดนึงครับเพื่อนๆดูทางด้านขวาตรงนี้ครับถ้าเพื่อนๆซื้อตัวเกมเต็มนะครับ มันจะปลดล็อกเนาะ จะมีพวกเราจะมีพวกพนักงานเนาะแล้วก็มีอาวุธว่าการเข้าถึงแผนที่เพิ่มเติมเนาะมียานพาหนะด้วยเว้ยธุรกิจที่จะซื้อได้เนาะการฟอกเงินว่า ABC ลูกค้ามากขึ้นนะครับอัปเกรดอุปกรณ์และเครื่องมือเนาะ การปรับแต่งตัวละครเพิ่มเติมโอ้โห มีแบบปลดล็อกหมดอะเราจะมีพนักงานเนาะอะไรเงี้ย น่าสนใจนะเพื่อน340 บาทนะครับผมณวันที่26นะครับเป็นราคา ลดประมาณ 30% เลย 20% นี่แหละราคาเต็ม400 บาทนะครับผมเมื่อคนไหนสนใจก็ไปซื้อได้นะครับอุดหนุนได้ที่ Steam นะ สวัสดีครับ